ถ้านึกถึงเฉิงตูต้องนึกถึงที่นี่เลยนะ IFS ส่วนใหญ่ชอบเดินข้างนอกนะ มันเป็นเหมือน Walking Street เนาะมีหลายซอยมากนะ ใหญ่กว่าสยามแบบ ประมาณ 3 เท่า นี่TOPTOYS ตอนนี้กระแสสติทมาแรง
ที่พ่นฟองอากาศเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ 300 กว่าบาทเองตัวหนึ่ง
นู้นน่ารักอะ ตาเบลมาก
อันนี้คืออะไรบาบูบูปะ
เออแม่ชอบอะไรอย่างงี้
จริงปะน้องจริงปะ
หมีเนย ใช่
มีเนยดังที่จีนด้วยเหรอ
บัตเตอร์เบร์ใช่
อู้อย่างเท่
โคตรเท่
แนวผู้ชายมาก คันละ400หยวน2,000 คันนี้2,000นะ2,000
อืม
บาทไทยนะ
อันนี้หก
คันนี้
เกือบ 3,000
หก เกือบ3,000เริ่มมีแสงแล้วนะทุกคนข้างนอก สวยมากนะ
เออ
คัลเลอร์นะเป็นร้านเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง หาง
ภาษาไทยนะทุกคนอ่านออก อันนี้
เอาอันนี้ก็คือเป็นแบบเมื่อกี้นะ
ใช่
เอาแบบนี้เนาะ
ใช่ทาดา
เอา ติดอันนี้มาด้วย
ไม้ต้นโกโก้ นี่ ไม้ต้นโกโก้นะ คนมาก่อน ให้มัน เข้ากันก่อน มันมีขมปลายๆแต่หอมของโกโก้ แล้วก็มีความหวานของนมอยู่
ถูก
ฟ้าเริ่มมืดแล้วทุกคน
ระวังระวัง
มันเยอะมากเลยนะเนี่ย ใช่ สวยมาก
เอาไหม
เอา
สาวแชร์
20
อืม
น้ำส้ม20หยวนนะครับทุกคน ประมาณ100 บาท ชิมดู อร่อย เป็นน้ำส้มสดเลยนะ มีเนื้อส้มด้วย ที่แบบมันคั้นออกมาจากลูกเลย เพราะมีลูกอยู่ เราก็เลยเชื่อว่าเป็นน้ำส้มสด